ถ้าพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยยาวเลยค่ะ เพราะว่ามันมีหลายต่อหลายปัจจัยมากๆเลย อย่างอุตสาหกรรมเนี่ยจะคิดว่าเป็นสิ่งที่ควรจะนำมาพูดถึงมากๆเลย แต่ว่าก็ไม่เคยมีใครบอกให้เราหยุดบริโภคใช่ไหม ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะบอกว่าแทนที่จะซื้ออันนี้นะ มาซื้ออันนี้ แล้วเขาก็จะหาวิธีหา option ใหม่ๆ หา Product ใหม่ๆ มาให้เราได้ซื้อซื้อซื้อกันอยู่เสมอนะคะ ซื้อแบบไม่หยุดไม่สิ้น เรื่องนี้จัสก็เห็นมันมานาน แต่ถ้าสิ่งแวดล้อมมันไม่ดีอะยังไง indirectly ไม่โดยตรงมันก็มากระทบสุขภาพเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราทั้งโดนผลกระทบโดยตรงต่อสุขภาพและโดนทางอ้อมต่อสุขภาพจากสิ่งแวดล้อมนะคะ เราเลยควรที่จะต้องมาคุยกันเนี่ยแหละ มาช่วยกันคิดช่วยกันทำนะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพนะคะ การนั่งในรถ อี วี นานๆ เดี๋ยวจัสมาเล่าในคลิปต่อๆไปนะคะ ท้ายที่สุดแล้วเราไม่ได้กำลังจะบอกว่ารถน้ำมันดีที่สุด เพราะว่ามันก็มีมลภาวะของมัน เพียงแต่ว่าณตอนนี้มันคือ option ที่ดีที่สุด แต่จัสก็ได้ข่าวว่ามันมีเทคโนโลยีที่ดีกว่านี้ แล้วจริงๆมันมีมานานแล้ว เพียงแต่ว่าก็ไม่รู้ทำไมมันยังไม่ได้ถูก develop ออกมาให้พวกเราเห็นสักทีนะคะ อันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเรายังไม่เจอ option ที่ดีกว่า เราก็อาจจะใช้น้ำมันไปก่อน แล้วจัสเข้าใจเรื่องของปัจจัยทางการเงินนะคะ อันนี้จัสเข้าใจมากๆเลย ใครที่ไม่ไหวต้อง switch เป็น อี วี ลดค่าใช้จ่าย อันนี้ก็เป็นสิทธิเสรีภาพของทุกๆคน แต่จัสอยากฝากไว้ให้คิดต่อละกันนะคะ เวลาที่เขาอยากจะนำอะไรเข้ามาในตลาด ให้คนได้ใช้ ให้คนได้ adopt ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะลดราคา ลดภาษีให้สิ่งใหม่ แล้วไปบีบให้สิ่งเก่าราคาสูงขึ้น อันนี้จะว่ามันก็เป็นแท็กติกทางการตลาดทางการขายที่มีให้เห็นมานานแล้วนะคะ ลองเอาไปวิเคราะห์ต่อกันดูแล้วกันนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่มาติดตามจัสนะคะ ก็เดี๋ยวเรา <laughs> มาแชร์ข้อมูลไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ